ยิงเข้าไปดินี่ดูความโหดครับพอเราให้ปืนแล้วเป็นไงครับทุกคนเห็นไหม ปัดเข้าไปทุกคนเข้าไปซ้ำมัน ล้มแล้วได้เปรียบบอกแล้วไงว่า ล้มแล้วได้เปรียบไอ้อ้วน เป็นไงดูเวอร์จิเนียครับเป็นไงพอเราให้ปืนแล้วเป็นไงครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงยิงมันเลยที่รักยิงมัน ยิงมันยิงมันนั่นแหละ ต่อนะครับสวีดัสสวัสดีครับอยู่ในช่อง GReeNZone อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเกม Sons of the Forest นะครับบุกมหาตะไลคนป่าแม่ตั้งชื่อให้ก็คือ Forest 2 นั่นเองครับผมตอนนี้นะครับผมก็นะเราได้ขวานใหญ่ Big อะไรนะ Modern Axe แล้วนะครับผมได้ไฟฉายแล้วทุกคนแล้วเขาบอกว่าครั้งก่อนเราก็ได้ปืนไปแล้วด้วยแต่ตอนนี้นะครับบอกตรงว่า คืออะไรคืออะไรคืออะไรทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร มันคืออะไร นี่ขนาดเราสร้างไม่เยอะนะทุกคนนะดูโอ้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  มันคืออะไรมันคืออะไร มันอะไรมันคืออะไรอยู่ดีก็มานั่งกันเนี่ยมันคืออะไรไม่ให้ทุ่งให้เสียงกันเลย แสกหน้าไปสิครับแสกหน้าไปสิครับ บอกเลยว่ามันก็ไม่ไหวนะครับทุกคนอย่างเงี้ยอยู่ดีก็มาบุกกันขนาดเนี้ยมันก็เกินไป นี่เป็นไงเป็นยังไงนี่ครับผมคือมันมีบุกกันเงี้ยทุกคนครั้งก่อนที่เราเอาปืนนะนี่เราสามารถเอาปืนให้เวอร์จิเนียได้ด้วยทุกคนนะแล้วก็ไปกดที่เอเวอร์ ตามไปที่เดี๋ยวแม่นางสามขานี่ก็เนาะ เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับอ่ะมานี่เวอร์จิเนียมานี่ที่รักจ๋ามานี่ กด E ไปที่เวอร์จิเนียครับผมแล้วก็นะครับเราทำการให้ปืนเวอร์จิเนียครับฟบ แล้วก็เราให้ GPS สิ บางเกมเขา bug นี่ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เวอร์จิเนียนะครับมีปืนแล้วนะผมเขาบอกว่าเขาจะสามารถช่วยเราสร้างบ้านได้เฝ้าบ้านทุกคนนะแล้วก็เราสามารถติดตามเขาได้ด้วยนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวคนเห็นไหมมันจะขึ้นตรงนี้เนี่ยอันนี้คือตำแหน่งของเวอร์จิเนียนะตอนนี้เขาไปไหนเนี่ยเราก็จะรู้แล้วล่ะนะครับผมเวลาเขาอยู่เฝ้าบ้านนะหรือบางทีเขาไปช่วยเราเดินตามไปช่วยเราเนี่ย มันจะได้แบบและได้มองได้รู้ว่า โอ้โหแปลกๆเขาควรได้ยินเสียงแปลกๆนะครับผมเขาว่านะครับมีปืนแล้วทุกคนแล้วบอกว่านะครับกระสุนของเขาที่มีอยู่กับเขาเนี่ยมันไม่จำกัดด้วยนะบอกให้นะโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรานะครับตอนนี้หน้าหนาวแล้วทุกคนผมบอกเห็นไหมมันจะมีเรื่องฤดูกาลมาเกี่ยวข้องนะมันจะหาของยากมากบางอย่างมันจะหาของยากแล้วทีนี้นะครับผมจะทำการนะครับผมออกไปหาของกันครับทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ให้เวอร์จิเนียนะเฝ้าบ้านให้เราแล้วนะครับผมตอนนี้เรามีขวานแล้วแล้วก็มีไฟฉายแล้วด้วยนะครับผมเราจะออกไปหาของกันก่อนนะทุกคนออกบอกตรงว่า ชายทะเลนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคือหาของได้ผมว่าน่าได้ดีที่สุดนะครับในส่วนของผมเองแล้วเนี่ยเราจะหาน้ำเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมต้องสร้างบ้านให้มันติดอยู่กับริมน้ำทุกคนดูนะ ทุกอย่างมันเป็นน้ำแข็งไปหมดถูกไหมครับบางพื้นที่นะมันก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำตกเนี้ย น้ำก็ยังไหลอยู่ทุกคนเราสามารถกินน้ำได้เนี่ยเห็นไหมครับนี่แหละครับของการสร้างบ้านให้ติดน้ำลำธารไว้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราออกไปหาของริมทะเลกันดีกว่านะครับไปสำรวจของริมทะเลกันแล้วเดี๋ยวได้ของอะไรมามากกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยลงถ้ำกันทุกคนนะจ๊ะ โอเค นางเฝ้าถือปืนด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะวันนี้เรียกมือปืนประจำหมู่บ้านนะโอ้โห นะครับดูเวอร์จิเนียครับเห็นไหม เวอร์จิเนียมีปืนแล้วนะครับอย่าเปรี้ยวครับอย่าเปรี้ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางออกไปหาของกันนะครับผม ตอนนี้เควินอยู่ไหนเนี่ย เควินนายไปไหนเนี่ย อะไรอ่ะเอาแย้วเหรอ ไอหมวกทองมันจะถึกหน่อยนะทุกคนนะ หมวกทองมันจะถึกมากครับยิงหัวเข้าไปครับ นะครับ มันเกินไปไหมเกินไปไหม เอากลับเข้าไปในบ้านกันครับโหมาเพียบเลยทุกคนโอ้ my god เนี่ยเกิบ เราอาจจะต้อง นะครับ โหมาเยอะเกินนะทุกคน ไปไหนเนี่ย ไอ้มีหน้ากากเหรอถือกเหรอถือกเหรอ ต้องตีหน้ากากมันแตกก่อนทุกคน หนึ่งดอก คือมันเยอะอะแล้วทำไมไม่มาช่วยกันน่ะ พวกแกไม่อยากตายหมู่ใช่ไหม ยิงนานมากทุกคนไอตัวเนี้ยไอหน้าไอตัวยักษ์ไอยักษ์ไอเบิ้มเนี่ย ผมขอ อาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ใหม่นะครับทุกคน เอา ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอาเวอร์จิเนียล้ม ขึ้นมาอีหนูลุกขึ้นมา ยิงเข้าไปดินี่ดูความโหดครับพอเราให้ปืนแล้วเป็นไงครับทุกคนเห็นไหม ปัดเข้าไปทุกคนเข้าไปซ้ำมัน ล้มแล้วได้เปรียบบอกแล้วไงว่าล้มแล้วได้เปรียบ มันทำอะไรบ้านเราทุกคน ไอ้อ้วน เป็นไงดูเวอร์จิเนียครับเป็นไงพอเราให้ปืนแล้วเป็นไงครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงยิงมันเลยที่รักยิงมัน ยิงมันยิงมัน นั่นแหละ โอ้โหเป็นไงครับนี่ครับความโหดของเวอร์จิเนียครับ สุดครับสุด โอ้โหทุกคน ธนูเราหมดทุกคน ธนูหมดอ่ะ เนี่ยครับพอให้ปืนแล้วเป็นอย่างงี้ไม่ได้ผู้หญิงเนี่ยห้ามให้ปืนเลยนะครับ โอ้โห มีไหมโอเคพอได้ทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผม2 3 4 5 6เฮ้ อย่างน้อยก็อุ่นใจไหมบ้าง ไม่มีอาวุธนะครับไม่มีเลย อ่ะ พระลูกธนูไว้ มันเกินไปเกินไปไหมทีนี้จะเริ่มหายากขึ้นแล้วครับ เม็ดหินเล็กๆที่ผมเก็บไว้ทุกคนเห็นไหมฮะ อ้าวทำไมมันมีปืนมาหาผมในตัวนี้น่ะ โอเคทุกคนเห็นไหม มันเริ่มหนาวทุกคนเห็นไหมมันจะหนาวมากว่าของมันจะหายากมากเลย เราจะต้องฝ่าความหนาวไปให้ได้นะทุกคนนะ อ้าวนี่บั๊กครับนี่เกิดอาการบั๊กทุกคนเห็นบั๊กเห็นบั๊กไหม ดูนะนี่ปืนอยู่กับผมนะ อ่ะ เห็นไหมฮะบั๊กของเกมนะทุกคนไม่นานเขาคงต้องแก้แหละนะครับคุณเห็นไหมครับ เวอร์จิเนียก็มีแต่ว่าผมก็มีปืนด้วยเห็นปะเห็นปะ มันเกิดอาการบั๊กทุกคนแต่บอกว่าอย่าเอาปืนให้เธอเด็ดขาดนะกลายว่าผมมีปืนตอนนี้ผมมีปืนสองกระบอกแล้วนะ <laughs> กระสุนมีไหม แหม ไอหน้ามืดนะตายซะอยากตายก็ให้เนี่ยจัดให้ไง นี่ครับเวอร์จิเนียครับคอยช่วยเหลือเรานะครับผมได้ยินเสียงคนป่าทุกคนเนี่ยน้องก็แบบเตรียมพร้อมเลยปืนมาครับ ปืนนะเว้ยทิศ นี่มันปืนนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกใจเย็นนะคะเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองค่ะ <laughs> ปืนนะครับปืนนะครับ ไปครับเราไปสร้างกันต่อครับทุกคนอันตรายมากทุกคนไว้ใจไม่ได้ครับคนป่าพวกนี้นะครับผม เรียบร้อยได้ยินเสียงไหมครับทุกคน เป็นไงเป็นไง เหยียดซ่า แล้วก็ไปดูซากศพกันครับนี่ครับเนี่ยหาดูมาก็ยิงแล้วด้วยยิงแล้วนิ่งครับ ยิงแล้วนิ่งครับเป็นไงเธอ เป็นไงครับดูมาดครับมานะคะสุดยอด มาสิไอทิศมา นี่นี่นี่มันอยู่นี่มานี่มานี่ ดูความโหดครับเป็นไงอย่ามาเล่นกับไอเสือสาวครับเวอร์จิเนียบอกได้กล่าวไว้ เป็นไงครับปืนครับ ไม่เรียกปืนนะไม่ใช่หนังกระติกใช่ไหมเวอร์จิเนียจ๋า <laughs> สุดยอดครับ โปรโมชั่นดีครับ unlimit ครับผมเป็นไงครับสาวน้อยของเราครับเฝ้าบ้านเป็นไงโอ้โหเป็นไงบอกแล้วว่าอยากให้ปืนเธอเล่นครับผม <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามานะครับก็มาเป็น FC กันนะครับผมเพื่อจะได้มาลุยบู๊คนป่ากันนะจ๊ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผมบอกแล้วอย่าเอาปืนเธอเล่นนะ คนไหนบ้า อย่าเอาปืนให้เธอเล่นอย่าเอาปืนให้เธอเล่นครับเวอร์จิเนียสายโหดครับ อย่ามีปัญหาเหยียดซ่ากับเวอร์จิเนียครับ <laughs> บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าเป็นไง แหมนั่งสบายใจเลยนะเธอไม่ไงอ้าวปืนเธอไปไหนเนี่ย ปืนเธอน่ะ